สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีโหลดเกม จี ที เอ นะครับ อย่างแรกคุณเข้า Google นะครับ และให้พิมพ์ว่า วิธีโหลด จี ที เอ นะครับ วิธี
จี ที เอ เพื่อน
โหลด
ตอนแรกมีเพื่อนเพื่อนตายไปแล้วค่ะ
โหลดจี ทีเอนะ โหลด จี ที เอ นะ ทุกคนให้คุณเข้าไปที่เว็บนี้
แล้วก็ไปดูของพี่ตุ๊ก
ให้คุณเลื่อนมาด้านล่าง แล้วเข้าไปที่เว็บนี้ ต้องต้องต้อง กดไปที่อันนี้ อันนี้นะ นี่ อันนี้ กดเข้าไปเลย ติ๊กตอง เมื่อโหลดเสร็จให้คุณกดเปิด เปิดนะครับ แยกไฟล์ไปที่ แยกไฟล์ไปที่ ปึ๊บ เดสก์ท็อป โอเค อันนี้ผมลงไว้แล้วนะ ออก แค่นี้แหละ คุณก็ได้ จี ที เอ มาเล่นแล้วนะครับ อือหือ
ผ่านจนได้แล้ว
เออฉันเห็นมาเป็นเดือนยังไม่ผ่านเลย
เอาเนี่ยจ่ายแล้วนะ ชีวิตไม่รับผิดชอบ
มาเล่น จี ที เอ ดีกว่า
ไหนอยู่ไหน จี ที เอ ฮะ
อยู่นี่นี่แหละ
พี่โจ๊กไม่ค่อยได้มานี่เลย จี ที เอ บ้าบอคอแตก
ปิดไม่ปิด
ไม่ปิดอะไรแพ้แล้วบอก
การช็อตไฟฟ้า
โอ้ย
ช็อตไฟฟ้านี่ช็อตไฟฟ้า
พรุ่งนี้ซื้อแข็ง
ช็อต
เร็วสิ
กำมือ
เจ้ามันไม่ค่อยละลายเลย
อืม
ใส่เครื่องหน่อยดิ
ตอนนี้ก็อยู่ใน
นะ
จี ที เอ แล้ว
ไม่มีเสียงเลยเนี่ย
จ่ายเก้าข้อประมาณห้าสิบบาทนะ
ถ้ามีเสียงสงสัยจะเล่นเป็นสิบสิบชั่วโมงแล้ว
ห้าสิบเพิ่มอีกสี่สิบ
อืม
ได้ยินอยู่นิดหนึ่งเนี่ย
ส้มตำอีกสามสิบ
เจ็ดสิบ
แปดสิบ เจ็ดสิบ
ห้าสี่ห้าสิบกับสี่สิบเก้าสิบ
เก้าสิบ
อะไร
ส้มตำอีกสามสิบ
แปดสิบ อะไร
คะน้าหมูสับห้าสิบบาท
อืม ตัวผม
แสงอะไรวะเน
เพิ่มอีกสี่สิบ
ย ไม่ชอบมีเสียง
แสงไฟเดอะเมอร์
เก้าสิบเก้าสิบกับสามสิบ
ทีมบังแสงไว้ดิ
ก็ร้อยหนึ่ง
ได้
ร้อยยี่สิบ
นิโคโรบินครับ โอ้ย จะตก ไป อึ๊บ
ถ้าแกมีจ่ายร้อยค่าจ่ายแกให้ร้อยห้าสิบ
โอ้ เล่นได้จริงนะ บ๊ายบาย